สวัสดีค่ะ Nink Chayanee Niljianskul นะคะ เป็นผู้กำกับหนังสั้นเรื่อง Ice Breaker ค่ะ โดยที่หนังสั้นเรื่อง Ice Breaker เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะ ที่มีพี่สาวกำลังจะย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็มีการอุปมาอุปไมยถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆ ถึงการที่โลกร้อนขึ้นทุกวันด้วยนะคะเอิ่มหนังสั้นเรื่องนี้เป็นหนังสั้นที่มีความ personal กับนิ้งมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ inspire จากความสัมพันธ์ของตัวของคนในครอบครัวนิ้งเองมาเป็นตัวละครด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อวิกฤตการณ์ที่สภาวะโลกร้อนมีความเปลี่ยนแปลงทำให้นิ้งรู้สึก concern เรื่องการที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายทำให้ที่อยู่อาศัยของหมีขั้วโลกลดน้อยลงทุกๆปีนะคะ โดยที่เรื่องนี้ก็จะมีการพูดถึงในหนังสั้นเรื่อง Ice Breaker ด้วยเช่นกันค่ะ ทุกท่านสามารถรับชมหนังสั้นเรื่อง Ice Breaker ได้ที่เทศกาล C C C L ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพัน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ